รายการธรรมสาระเรื่องคติชีวิตภาคสาม จากผลงานประพันธ์ของอาจารย์วศินทร์อินทสระ เรื่องกายวาจาที่ฝึกดีแล้ว กายวาจาที่ฝึกดีแล้วเป็นเครื่องเพิ่มพูนส่งเสริมบุคลิกลักษณะของผู้นั้นให้เด่น เป็นเครื่องเชิดชูให้ดูน่าเกรงขามน่าเคารพนับถือน่ากราบไหว้บูชา คนเราจะดีเองไม่ได้ต้องฝึกฝนอบรมต้องฝึกหัด เมื่อได้ที่แล้วย่อมมีผลคุ้มไปทั้งชีวิต และยังติดเป็นอุปนิสัยและวาสนาในชาติต่อต่อไปอีกด้วย ต้องไม่ลืมว่าคนอื่นเป็นเพียงผู้ช่วยเหลือเท่านั้น คนสำคัญในการนี้คือตัวเราเอง ถ้าตัวเราเองไม่เอาเรื่องเสียแล้ว แม้ครูฝึกชั้นบรมครูก็ไม่อาจฝึกเราได้ เรื่อง กำจัดกิเลสได้ก็กำจัดทุกข์ได้ ความอยากในใจของเรานั่นเองทำให้เราเป็นทุกข์เป็นกังวล หาใช่คนอื่นสิ่งอื่นไม่ เมื่อใดมีความทุกข์มีความกังวล ขอให้หันมาสำรวจกิเลสในใจของเราเองโดยความเป็นธรรมเถิด จะพบแหล่งอันแท้จริงของมัน ถ้าจะกำจัดให้กำจัดความอยากในใจของเราเสียทุกอย่างก็เรียบร้อย ตัวอย่างเช่น เราอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งไม่ได้ตามที่ต้องการเราก็เป็นทุกข์ บางอย่างที่ได้ยากและเกือบเป็นไปไม่ได้แต่เราก็ยังอยาก เมื่อเป็นเช่นนี้ความกระวนกระวายใจก็วนเวียนอยู่ไม่สิ้นสุด ทางที่ง่ายกว่าสบายกว่าก็คือกำจัดความอยากนั้นเสีย ความทุกข์ความกระวนกระวายใจก็สิ้นสุดลง แต่ความอยากความต้องการเป็นสิ่งละได้ยากในโลก มนุษย์เกือบทั้งโลกจึงตกเป็นทาสของมัน มันมีรสอร่อยเพียงเล็กน้อยฉาบทาเอาไว้เพื่อให้คนหลงติด เมื่อติดแล้วแนบแน่นอยู่ในใจเสียแล้ว การละการกำจัดนั้นมันยากแสนยาก ต้องใช้กำลังใจอย่างใหญ่หลวงและอุบายวิธีอันแยบคายทำต่อเนื่องกันไปนานๆ ถึงกระนั้นบางคราวก็พ่ายแพ้อีก ใจตกลงมาอีก เป็นทาสของความอยากความต้องการอีกต่อไป หาความสุขความปลอดโปร่งไม่ได้ มีแต่ความห่วงใยอาลัยอาวรณ์กังวลหวังอยู่นั่นเอง ว่ายวนอยู่ในทะเลแห่งความอยากสนองความอยาก ได้สมอยากบ้างแล้วอยากใหม่สนองใหม่ทุกข์ใหม่ เรียกว่าว่ายวนอยู่ในทะเลแห่งความทุกข์นั่นเอง ถึงกระนั้นแล้วเขาก็ยังไม่สามารถหยุดความอยากได้ คงปล่อยให้อยากและหาทางสนองต่อไป ความทุกข์อาจบรรเทาลงไปได้บ้างเมื่อสนองความอยากได้ชั่วครู่ชั่วยาม แต่แล้วก็อยากใหม่และทุกข์ใหม่อยู่อย่างนี้ตลอดชีวิต ช่างน่าระอาเสียจริงๆมนุษย์เราไม่มีอะไรที่จะจัดการกับชีวิตได้ดีกว่านี้อีกแล้วหรือ ทำไมเราไม่ตั้งใจให้แน่วแน่ที่จะหยุดความอยากหรือเอาชนะความอยากเสียให้ได้ เพื่อจะได้ไม่ต้องทุกข์ซ้ำซากวนเวียนไม่มีที่สิ้นสุดเสียที เรื่องคนฉลาด จุดจบของคนที่คิดว่าตนฉลาดกว่าคนอื่นนั้นไม่ค่อยดีนัก เพราะเขามักทะนงตนเกินไปและดูหมิ่นผู้อื่น ผลร้ายของนิสัยนี้มีมาก สู้คนอ่อนน้อมถ่อมตนและคนซื่อตรงไม่ได้ ความฉลาดที่แท้จริงต้องห่อหุ้มด้วยความซื่อตรงและความอ่อนน้อม เป็นคุณสมบัติที่ผู้ต้องการความก้าวหน้ารุ่งเรืองและมีความสุข ควรปลูกฝังให้มีขึ้นในตน เป็นการมอบสิริมงคลให้แก่ตน เคยได้ยินคำสุภาษิตในภาษาอังกฤษมานานแล้วว่า Honesty is the best policy แปลเป็นไทยว่า ความซื่อสัตย์ซื่อตรงเป็นนโยบายที่ดีที่สุด แปลว่า ถ้ามีนโยบายที่จะทำอะไร ก็ให้มีความซื่อสัตย์ควบคุมไว้ด้วย อย่าเคลือบแฝงไว้ด้วยความหลอกลวง ฉลาดและซื่อสัตย์อยู่คู่กันจะช่วยเราได้ช่วยคนอื่นได้ด้วย เรื่องคนดี คนเราไม่ใช่เป็นคนดีเพราะพูดเก่งเพราะผิวพรรณดี ถ้าเขายังเป็นคนขี้ริษยาตระหนี่และมักอวด แต่เป็นคนดีเพราะเป็นคนฉลาดรู้จักตัดกิเลสเหล่านั้นเสียได้และคลายโทสะออกได้ จากพระพุทธพจน์ในคัมภีร์ธรรมบท นี่เป็นวิธีหนึ่งในการพิจารณาตนตัดสินตนเอง ว่าเราเป็นคนดีหรือไม่ดีเพียงใด คนดีพระพุทธพจน์ใช้คำว่าสาธุรูโป ฉบับภาษาอังกฤษใช้คำว่า a good hearted man แปลตามตัวว่าคนใจดี ทำให้ได้แนวคิดว่า เพราะใจดีจึงเป็นคนดี ถ้าใจชั่วก็เป็นคนชั่ว คือใจมีกิเลสดังกล่าวและกิเลสอื่นๆเมื่อใจชั่วย่อมพูดชั่วและทำชั่วความทุกข์ก็ติดตาม ถ้าใจดีย่อมพูดดีและทำดี ความสุขก็ติดตามเหมือนเงาตามตัว เรื่องความโกรธ ความโกรธเป็นศัตรูร้ายตัวหนึ่งของมนุษย์และสัตว์โลกทั้งมวล น้อยคนนักจะเอาชนะมันได้โดยเด็ดขาด ส่วนมากพ่ายแพ้ต่อมัน มันเป็นผู้ชนะที่ไม่ปราณีต่อผู้แพ้ ทำให้ผู้แพ้ให้ประสบภัยพิบัติต่างๆเหลือจะกล่าว แต่ใครชนะมันได้ มันจะให้รางวัลอันประเสริฐสุดต่อผู้นั้น คือความสงบสุขของดวงจิต ซึ่งเป็นสิ่งล้ำค่าของมนุษย์ ขอให้เรามาเป็นนักศึกษาเพื่อเข้าใจความโกรธ เข้าใจถึงโทษและทางออก ขอให้เรามาเป็นนักรบเพื่อชนะความโกรธแค้นกันบ้างเถิด จะเห็นว่ามีคุณค่าแก่ชีวิตของเราเพียงใด ความโกรธทำลายตน ความจริงเราโกรธเขาเกลียดชังเขา แต่ตัวเรานั่นแหละต้องเดือดร้อนก่อนเขาหรือมากกว่าเขา ยิ่งถ้าเขาเฉยๆไม่โกรธตอบ เราก็ต้องเดือดร้อนข้างเดียว เขาสบายกายสบายใจ เราเอาความโกรธมาทำลายความสุขของเราเอง มันเกิดขึ้นในตนแล้วทำลายตนของผู้นั้น ท่านจึงสอนไม่ให้เราทำลายตนเอง โดยยอมให้ความโกรธมีอำนาจเหนือ เรื่องความดีกับของดี ทำดีได้ความดี ทำชั่วได้ความชั่วเข้าตัว เข้าสู่จิตใจของตัว นั่นชัดเจนตรงไปตรงมาอยู่แล้ว คนส่วนมากกังวลอยู่แต่เรื่องของดี คือวัตถุที่นิยมกันว่าดี ความดีกับของดีนั้นไม่เหมือนกัน ถ้าเราพัฒนาจิตใจซะหน่อย จะมองเห็นว่า ความดีดีกว่าของดี ของดีโดยความรู้สึกของคนทั่วไป ก็คือของที่เขาปรารถนาต้องการ มันอาจไม่ใช่ของดีสำหรับคนอื่นๆก็ได้ ตัวอย่างเหล้าบุหรี่เป็นของชอบของพวกนักดื่มนักสูบ เขาเห็นว่ามันเป็นของดี แต่เป็นของน่าเบื่อหน่าย น่ารังเกียจของคนไม่ดื่มไม่สูบ ความดีเป็นสากลกว่าของดี ความชั่วเป็นสากลกว่าของชั่ว กล่าวคือ คนเรามักจะมองเห็นความดีความชั่วตรงกัน แต่ของดีของไม่ดีจะมองเห็นแตกต่างกันมาก เมื่อเราทำความดี ถ้าใจเรามุ่งเอาความดี เราได้ดีแน่ แต่ต้องทำเป็นด้วย ถ้าใจเรามุ่งเอาวัตถุที่ดี เราอาจไม่ได้สิ่งนั้นก็ได้ เพราะมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขหลายอย่าง เรื่องความเป็นเลิศ ความเป็นเลิศที่ถูกต้องแท้จริงนั้น คือความเป็นเลิศในตัวเอง ไม่ต้องเทียบกับใคร ไม่ต้องนำใครมาเทียบกับตน ไม่มีปมด้อย ไม่มีปมเคือง เป็นคนไม่มีปม อยู่อย่างสงบเรียบร้อย ไม่แพ้ใคร ไม่ชนะใคร มีความสงบสุข ทำงานอะไรก็ได้มุ่งประสิทธิภาพ ไม่ได้มุ่งจะแข่งขันกับใคร ถ้าจะมีการแข่งขันกันก็จะแข่งขันกับตัวเอง เรื่องความสามัคคี